อ้าว สวัสดีจ้าชาว wine line up กลับมาแล้วตามคำเรียกร้องอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ก่อนจะเปิดไวน์ขอเล่าข่าวอะไรให้ฟังนิดนึงแล้วกัน เห็นเจาะข่าวตื้นเขากำลัง in trend ขอเล่าบ้าง ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ตอนนี้เนี่ยกำลังมีแคมเปญที่ออกมาตามร้านอาหารแล้วก็บาร์รณรงค์การดื่มแอลกอฮอล์ด้วยการใช้ขวดพลาสติก และแก้วพลาสติก ควรจะเลิกใช้แก้วในการดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าเมื่อคนตีกันแล้วจะทำให้เกิดการบาดเจ็บขึ้นมา เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ไม่แน่เราอาจจะไม่มีแก้วเอาไว้ดื่มเอาไว้จิบกันอีกแล้ว ทุกอย่างจะเป็นพลาสติกมลพิษชัดๆกูไม่เข้าใจ เอาล่ะมาว่าเรื่องของเรากันต่อดีกว่า วันนี้นะจ๊ะ พี่แพรอยากจะรู้สึกว่าเป็น feel แบบมาเฟียอิตาเลียนเล็กๆ แต่ว่าไม่โหดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยจะอยากมาแนะนำที่เรียกว่า sweet wine หรือที่ตัวนี้เขาเรียกว่า Moscato D'Asti อธิบายกันสักนิดนึงว่า Moscato D'Asti เนี่ยอยู่ในทางเขตตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของอิตาลีนั่นเองนะจ๊ะองุ่นชนิดนี้ที่จะนำมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า Moscato Bianco มันก็คือองุ่นขาวจะออกหวานๆแล้วก็จะเป็นลูกเล็กๆ แล้วก็เป็นพวงๆ จะเป็นคนละแบบกับพวก Chardonnay พวก Pinot อะไรพวกนี้ไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ขอแนะนำโปรดิวเซอร์คำว่าโปรดิวเซอร์นี่ก็คือบ้านที่ผลิตไวน์ต่างๆเนี่ยเราจะเรียกว่าโปรดิวเซอร์ Prunotto Moscato D'Asti Vintage 2009 มาให้ดูกันนะจ๊ะ ดูซิว่ามันมีความพิเศษยังไง เขาบอกว่ามันเหมาะมากๆเลยที่คุณจะเปิดสักเวลาประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งยังไม่ถึง4โมงดี เพราะว่าเป็นเวลาที่แดดกำลังร่ม ลมกำลังโชย มันเหมาะมากๆ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์มันเนี่ยจะค่อนข้างต่ำที่ว่าต่ำเนี่ยไวน์ปกติจะอยู่ที่ประมาณ 11% แอลกอฮอล์ขึ้นไปจนถึงไม่เกิน 15 แต่ว่าเจ้า Moscato D'Asti เนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์อยู่ที่ 4.5 ถึง 6.5%ไม่เกินนั้นเลยจ้ะสำหรับขวดนี้อยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะ รสชาติมันจะเป็นยังไงบ้าง ตำนานนะเขาว่ากันว่าคริสตศตวรรษที่ 16 มีพ่อค้าเพชรจากมิลานนายหนึ่ง ชื่อว่าจีโอวานบาติสตาโครเช่คุณพ่อค้าคนนี้เนี่ยก็มีความที่แบบว่าหลงไหลในแบบไวน์อย่างมาก ก็เลยอยากจะเปลี่ยนผันอาชีพของตัวเองไปเป็นพ่อค้าไวน์ก็เลยเอาเพชรที่มีอยู่เนี่ยไปแลกซื้อ vineyard มา แล้วก็เริ่มสตาร์ทธุรกิจของตัวเอง เขาเชื่อกันว่าคนนี้เป็นคนที่ปรุงเจ้าไวน์หวาน แล้วก็เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ต่ำเนี่ยขึ้นมา แต่สำหรับโปรดิวเซอร์คนนี้เขาบอกว่าเริ่มต้นที่บ้านนี้เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อปี 1904 พอเก็บเกี่ยวเนี่ยก็เป็น 1905 เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุก็ร้อยกว่าๆแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้แน่นอนว่าไม่มั่วไม่ซั่วแน่ๆจ้ะ โอ้โห เสียงดังมาก ถามว่าทำไมมันเป็นไวน์ที่ sweet แต่เขาไม่ได้ sweet อย่างเดียว เขามีความซูซ่าด้วย มันจะมีความแบบ fizzy fizzy เนี่ยอยู่ในเนื้อไวน์ เห็นไหมว่ามันจะมี fizzy เล็กๆ เพื่อเพิ่มความสดชื่นเท่านั้นเอง เขาบอกว่าที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าการ fermentation ในครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่ายีสต์เนี่ยมัน consume น้ำตาลเข้าไปไม่ได้เยอะมากเท่าที่ไวน์อื่นๆเป็น เพราะฉะนั้นมันยังมีความเบาอยู่ พอมีพรายฟองขึ้นมาแล้วมันดูสดชื่นขึ้นทันทีอ่ะสำหรับตอนบ่ายๆแบบนี้เนี่ยคิดว่าแค่มองดูก็สดชื่นแล้ว ถ้าใครที่ชอบไวน์ประเภท Riesling เนี่ยก็เป็นไวน์หวานของทาง เยอรมันหรือว่าของทาง ออสเตรเลียเนี่ยลองน่าจะมาดูตัวนี้กันบ้างของอิตาเลียน Moscato d'Asti ลิ้นจี่เด่นชัดมากแอปริคอตเริ่มมาแล้วค่ะ ไวน์หวานพวกนี้นะคะขั้นตอนการผลิตเนี่ยค่อนข้างจะมีความ พิถีพิถันอยู่มาก ไวน์ที่มีรสชาติหวานสดชื่นแบบนี้นะคะน่าจะเหมาะสำหรับ2อย่างก็คือดื่มไปเลยตอนบ่ายๆแบบนี้กับอีกทีหนึ่งถ้าในระหว่างมื้ออาหารเนี่ยให้เข้าคู่กับอาหารประเภท starter เช่นฟัวกราก็ราดพวกซอสเชอร์รี่ซอสพีชอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งค่อนข้างจะมีรสหวานในตอนแรกๆเพื่อแบบกระตุ้นต่อมความอยากอาหารแต่อีกอย่างหนึ่งที่เขาค่อนข้างแนะนำมากเหมือนกันก็คือการรับประทานกับขนมหวานเช่นประเภทของเค้กของทาร์ตดีมากๆเลยก็คือถ้าไม่เป็นจำพวกเค้กเนี่ยก็เป็นพวก pastry พวกขนมอบมาคาฮองแล้วเขาก็บอกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือขนมที่มีการโรยแอลมอนด์จะเหมาะมากเน้นอีกนิดนึงค่ะการดื่ม Moscato D'Asti เนี่ยต้องดื่มในอุณหภูมิที่ค่อนข้างต่ำมากคือค่อนข้างเย็นมาก ให้รู้สึกเหมือนว่าเวลาคุณดื่มน้ำเย็นแล้วชื่นใจอ่ะให้มันเป็นประมาณนั้นแล้วรับรองว่าบ่ายๆไม่ว่าจะวันไหนของคุณเนี่ยจะมีความสุขมากขึ้นไปอีกยังไงก็ต้องขอฝาก Moscato D'Asti ปี 2009 นะจ๊ะขวดนี้เนี่ยพี่แพรได้มาในราคา 1,390 บาทวันนี้หาซื้อได้ที่ Wine Loft ก็ลองไปดูกันแล้วกัน สำหรับบ่ายๆวันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีของขวัญมาให้ชาว Wine Line Up จ้ะเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ต่ำแค่ 5% แค่นี้เนี่ยคงไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไร ถ้าเราจะดื่มด้วยกันตอนบ่ายๆจำไว้นะจ๊ะว่า Moscato D'Asti lower percent alcohol แล้วก็ sweeter นั่นก็คือเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์น้อยมากๆ แล้วก็หวานมากๆจ้ะ Have a good afternoon ขอให้ทุกคนมีตอนบ่ายที่มีสุขสนุกสนานนะจ๊ะ ไปละวันนี้ ต้องหอบไวน์ไปแจกเพื่อนๆแล้วจ้ะบ๊ายบาย